สวัสดีค่ะ ชื่อรัชดาวรรณดวงใจค่ะ ชื่อเล่นชื่อหมวยนะคะ ตอนนี้ผูกพันตัวอยู่ที่คริสตจักรแห่งการทรงสถิตบางพลีค่ะ เชื่อพระเจ้ามาแล้ว สามสิบ ปีค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีลูกชายหนึ่งคนนะคะ ชื่อน้องพอกำลังศึกษาอยู่มหาลัยปีสองค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้คุณหมวยมีบทบาทใดบ้างในการร่วมรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรครับ
ก็ที่บทบาทที่ได้รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรก็มีอยู่ในทีมนมัสการนะคะ ก็ได้นำนมัสการนะคะ แล้วก็เป็นหัวหน้าฝ่ายเพิ่มพูนนะคะ ก็ดูแลเรื่องของโปรแกรมของคริสตจักรค่ะ
ครับ ในการรับใช้พระเจ้าด้วย แล้วก็เป็นคุณแม่ด้วยนะครับ อยากให้คุณหมวยได้มีโอกาสแชร์ว่ามีสิ่งไหนที่ท้าทายในการดูแลลูกบ้างครับ
ค่ะ ก็สำหรับการดูแลลูกนะคะ แล้วก็บวกกับการรับใช้นะคะ ซึ่งตอนเด็กๆ ตอนที่น้องพอเขาเด็กๆเนี่ย เราก็พาเขาไปคริสตจักรใช่ไหมคะ เราก็พาเขาไปง่ายๆ เขาก็ยินดีไปกับเรานะคะ จนถึงเขาก็ไปกับเราไปเรื่อยๆ เขาก็ดูเห็นว่าเราก็รับใช้พระเจ้า เขาก็อาจจะมีงอแงบ้างนะคะ แต่เขาก็ยินดีที่จะติดตามพ่อกับแม่ไปนะคะ เพราะเขาก็ยังเด็กเนาะ เราก็เป็นห่วงเขา เราก็ต้องพาเขาไปคริสตจักรนะคะส่วนความท้าทายก็คือว่าเมื่อถึงช่วงอายุประมาณสักสิบกว่าขวบเนาะ เริ่มประมาณสักมสองมสามนะ อันนี้ก็เริ่มเป็นความท้าทายแล้ว เพราะด้วยความที่เขาเป็นเด็กผู้ชาย แล้วก็ด้วยความที่เขาเริ่มโตเนาะ เขาก็เริ่มมีความคิดเป็นของตัวเอง นั้นก็เขาก็จะมีความไม่ไม่ค่อยอยากไปคริสตจักรแล้วนะคะ แล้วบวกกับมีช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงโควิดนะคะ ก็เลยทำให้เขาเองก็ไม่ได้ไปคริสตจักร เราเองก็ไม่ก็ไม่ได้ไปคริสตจักรช่วงหนึ่งนะ เพราะเป็นคริสตจักรออนไลน์ แต่ว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ทำให้เขาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไปโบสถ์เลยนะคะ ประมาณสักสาม สามถึงสี่ปีเลยนะคะ ที่เขาไม่ได้ไปโบสถ์นะคะ เรียกว่าขาดโบสถ์ไปเลยนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในความท้าทายเนาะ ในฐานะที่เราเป็นคุณแม่ แล้วก็เราก็คาดหวังที่จะอยากเห็นเขาเองนั้นน่ะเดินติดตามพระเจ้า เนื่องจากที่เขาโตแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับจิตใจของเขาได้เนาะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือการที่เราได้อธิษฐานกับพระเจ้าเนาะ ฝากเขาไว้กับพระเจ้า เราก็อธิษฐานคร่ำครวญกับพระเจ้านะ อยู่มาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็บวกกับสิ่งที่ช่วงที่เขาเป็นวัยรุ่น เขาก็จะมีความค่อนข้างค่อนข้างเกเรนิดนึงเนาะ แล้วก็บวกกับช่วงนั้นเขาเองเขาก็ไม่ค่อยก็ขาดเรียนด้วยเนาะ มันก็เป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกันสำหรับเราอะไรเงี้ย เราก็เป็นความหนักอกหนักใจของทางของความเป็นแม่ของเรา เราก็ พยายามคุยกับทางโรงเรียนทางโรงเรียนเองก็ติดต่อมาทางมาคุยกับเราอะไรเงี้ยเรื่องเรื่องลูกเรื่องลูกชายเราจะเอายังไงซึ่งก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับช่วงนั้นที่ โรงเรียนก็เองก็ช่วยเหลือเนาะในการที่ให้เขาสามารถจบม หกได้ นะคะแล้วก็เราก็ขอบคุณพระเจ้าที่ช่วงนั้นผ่านมาได้ แล้วสิ่งหนึ่งก็คือว่าเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าเราก็ เอาส่งคำอธิษฐานนี้ไปให้ทางผู้นำนะทางพี่น้องนะกลุ่มอธิษฐานให้อธิษฐานเผื่อเราด้วยเช่นกัน เราก็ขอบคุณเจ้าที่พระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของเรานะคะแล้วก็จนช่วงนั้นผ่านมาได้ แล้วพอถึงช่วงเข้ามหาวิทยาลัยแน่นอนเขาไม่สามารถสอบเหมือน คนอื่นๆหรือเพื่อนของเขาได้นะคะก็เราก็เลยตัดสินใจคุยกับเขาว่าเราจะให้เขาเรียนมหาลัยเอกชน ซึ่งในปีหนึ่งที่เขาควรจะต้องเรียนเขาก็ขอเราอีกว่าเออแม่ขอยังไม่เรียนอย่างเงี้ยเขาขอ drop หนึ่งปี เราก็เอายังไงดีเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงอะไรเงี้ยแต่ความเราก็ยังคงคุยกับเขาว่ายังไงเราก็ยังอยากให้เขาเรียนอะไรเงี้ยเราก็อ่ะไม่เป็นไรลองดูเพราะช่วงนั้นก็ยังเป็นช่วงโควิดอยู่จนท้ายที่สุด พออีกปีนึงถัดมาเขาก็ตัดสินใจไปเรียน แต่ แต่เขาก็ยังไม่มาโบสถ์คือไปเรียนแต่ว่าก็ยังไม่มาคริสตจักรนะเราก็ได้แต่เฝ้าอธิษฐานพระเจ้าต่อไปนะเราก็ทำบทบาทของเราต่อไปในการรับใช้พระเจ้าส่วนตัวเองเราก็คิดอยู่ว่าเออเราเป็นผู้นำเรารับใช้พระเจ้าแต่ลูกเราทำไมเออไม่มาโบสถ์เราก็เราก็มีคิดอยู่ก็กลัวพี่น้องจะตั้งคำถามนี้เหมือนกันว่าเออทำไมลูกพี่หมวย เออไม่มาคริสตจักรอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ได้แต่บอกให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อก็ฝากบอกทุกท่านว่าเออฝากไว้ในคำอธิษฐานด้วยนะคะอธิษฐานเผื่อลูกชายของเรานะจนถึงวันหนึ่งเนาะเราเราก็เห็นถึงที่พระเจ้าทรงนำเขากลับนะคะเออช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เป็นวันเกิดเราพอดีในในปีนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ เออในสัปดาห์แรกของเดือนเนี่ยปกติทางคริสตจักรจะต้องจัดจัดงานวันเกิดให้กับพี่น้องในคริสตจักรนะแต่ว่าเดือนพฤษภาเดือนนั้นนะมันเหลือเราอยู่คนเดียวก็คิดอยู่แล้วแหละว่าคริสตจักรต้องจัดงานวันเกิดให้เราอะไรเงี้ย แต่ว่าเบื้องหลังก็คือพ่อของเขาเนาะอย่างเงี้ยผู้ปกครองน้อยนะคะก็ได้ไปคุยกับน้องพอนะบอกว่าเนี่ย สัปดาห์นี้อาทิตย์นี้เนี่ย เขาจะจัดงานวันเกิดให้แม่ให้ไปพูดอวยพรคุณแม่หน่อยให้ให้พูดอวยพรแม่อะไรเงี้ยเนาะเราเขาก็ไปเตรียมกันนะเราซึ่งเราไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ช่วงบ่ายวันนั้นเนี่ย ก็มีงาน นมัสการของทีมนมัสการแวมสมุทรปราการเนาะแล้วก็ช่วงบ่าย วันนั้นเราก็บอกลูกว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วงบ่ายเขาจะมีโปรแกรมทีมนมัสการโดยอาจารย์ทอชมามาที่คริสตจักรของเราอะไรเงี้ยก็บอกเขาเอออยากให้เขาไปนะอะไรเงี้ย ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเขาก็วันนั้นเขาก็ตัดสินใจไปโบสถ์ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้ไปโบสถ์เลยแต่วันนั้นเขาตัดสินใจไปเราก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าก็คือเป็นความแบบอัศจรรย์อย่างหนึ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ เอ่อพอเขาตัดสินใจไปโบสถ์นะเขาก็ไปกล่าวอวยพรเราอะไรเงี้ยในช่วงนั้นในในงานวันนั้นอะไรเงี้ยเราก็เออเราก็เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยและหลังจากนั้นพอจบเสร็จปุ๊บ เอ่อน้องพอก็ได้มีโอกาสเนาะในการไป เอ่อไปโบสถ์แม่นะคะไปงานเอ่อที่นมัสการของแวมสมุทรปราการอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัวเราเองเนี่ย ช่วงนั้นเราไม่ได้อยู่ในบรรยากาศเนื่องจากว่าเรามีสอบนะแล้วก็ตัวเราเองก็ไปสอบนะคะแต่ว่าน้องพอเขาอยู่ในช่วงบรรยากาศ แล้วก็ จนนมัสการเสร็จเนี่ย ตอนนั้นอาจารย์ทอดกำลังจะแบ่งปันแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อาจารย์ทอดก็ เผยพระวจนะเนาะให้กับน้องพอ ซึ่งเราก็ พอหลังจากวันนั้นที่พระเจ้าเผยพระวจนะในชีวิตของเขาเขาเหมือนพระเจ้าพูดกับเขาในก่อนหน้าตอนเช้าแล้วก็หนุนใจเขาให้เขามาช่วยป้าในการสอนเด็กๆที่คริสตจักรสอนดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ก็พูดหนุนใจเขาไปว่าเอออยากให้มาช่วย แต่ท้ายที่สุดเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาหรือไม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ พอหลังจากที่อาจารย์ทอด หนุนใจแล้วก็เผยพระวจนะอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ตัดสินใจ เอ่อตัดสินใจในการแบบเออจะมาโบสถ์อะไรเงี้ยเขาก็บอกกับเราว่าเออเขาจะตัดสินใจในการมาโบสถ์แล้วก็ตัดสินใจไปค่ายตอนนั้นก็เป็นช่วงก่อนไปค่ายเขาบอกว่าเขาจะไปค่ายที่เชียงใหม่กับเราด้วยอะไรเงี้ย แล้วเราก็ขอบคุณพระเจ้า ซึ่งเป็นการเป็นเป็นความแบบพิเศษมากๆที่พระเจ้าพูดกับเขาแล้วก็เป็นเวลาที่พระเจ้าเรียกเขากลับมา เราเรารู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่ เราได้อธิษฐานเผื่อเขาอยู่เสมอและเราก็หวังใจนะในในชีวิตของเขาว่าเขาจะกลับมาหาพระเจ้าเราก็ได้แต่อธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้าสัมผัสใจเขานำเขากลับมาด้วยเถิดอะไรเงี้ยนะเราเราอยากให้เขาอยู่ในทางของพระเจ้าเป็นผู้รับใช้พระเจ้า และที่เราตั้งชื่อเขาเนาะชื่อน้องพอนะก็มาจากอาจารย์เปาโลนะเราก็รู้สึกว่าเออชื่อนี้เป็นชื่อแห่งการรับใช้นะอะไรเงี้ยเราก็อยากให้เขาได้รับใช้พระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราผ่านความท้าทายนี้มาได้นะผ่านคำอธิษฐานจริงๆนั้นรวมถึงคำอธิษฐานของพี่น้องด้วยเราเห็นถึง พี่น้องเองก็ยังบอกเราอยู่เสมอว่าทางผู้นำเองก็บอกอยู่เสมอว่าอธิษฐานเพื่ออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้า มาทันเวลาเนาะในชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วให้เขาได้กลับมาอยู่ในทางของพระเจ้าก็อาจจะมีบ้างตามภาษาวัยรุ่นที่ เอ่อมันต้องต่อสู้เนาะเมื่อเขากลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็บางสัปดาห์ก็อาจจะมีแบบเอ่ององแงงบ้างนะคะแต่ก็ยังเห็นว่าเขาก็ยังคงยืนหยัดจนถึงณปัจจุบันนี้ที่เขาเดินติดตามพระเจ้าแล้วก็ยินดีรับใช้พระเจ้า ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะที่ อาจจะประสบปัญหาเดียวกับเราเนี่ยหรืออาจจะอาจจะมีความรู้สึกว่าเออลูกอาจจะยังไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะ ก็อยากจะบอกว่า เราในส่วนของของเราเองเนาะในความเป็นคุณแม่เรา ต้องหนุนใจลูกนะคะก็อธิษฐานเผื่อและอธิษฐานเผื่อเขาอยู่เสมอ นะแล้วก็ ทำในส่วนของเราในการเดินติดตามพระเจ้าเราต้องสำแดงให้เขาเห็นว่าพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราเนี่ยพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่ตัวเราเองต้องรับผิดชอบตัวเราในการเดินติดตามพระเจ้าแล้วก็รับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อนะคะแล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือการที่เราหนุนใจเขาบอกกับเขาว่าพระเจ้ายังรักเขาพระเจ้าอยากให้เขากลับมาเดินในทางของพระเจ้านะส่วนตัวเราก็จะพูดกับลูกแบบนี้เสมอให้เราฝากคำอธิษฐานนะไว้กับพระเจ้าแล้วก็ร้องทูลนะความคาดหวังของเราหรือว่าสิ่งที่ความทุกข์ใจของเรานั้นให้กับพระเจ้านะแล้วพระเจ้าจะ ช่วยเหลือเราในเวลาที่ที่เหมาะสมแน่นอน อยากจะหนุนใจนะคะคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้านะคะ ให้ลองเปิดใจนะคะต่อเรื่องราวของพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นพระผู้ช่วยให้กับเรานะคะในทุกๆเรื่องนะคะสิ่งที่สำคัญคือลูกของเรานะคะที่เราอยากให้เขาเองนั้นเดินอยู่ในทางที่ดีนะเป็นคนดีของสังคมเราไม่รู้เลยว่าโลกโลกปัจจุบันเนี่ยจะพาเขาไปในแบบไหน แล้วก็แต่พระเจ้านี่แหละจะคอยประคับประคองแล้วก็สอนเขาสิ่งที่สำคัญคือคำสอนในคริสตจักรนะการที่เขาได้มาโบสถ์ตั้งแต่เด็ก แล้วก็ คำสอนพระวจนะของพระเจ้าที่คุณครูระวีสอนเขาเนี่ยมันได้ถูก ฝังนะคะในความคิดของเขาและทำให้เขาเองนั้นเนี่ย ยังคงเดินอยู่ในทางที่ดีนะเป็นคนดีของสังคม ชีวิตของเราในในในโลกนี้เนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราเราจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าและลูกเราก็คือเราไม่รู้เลยว่าชีวิตอนาคตข้างหน้าเขาจะดีหรือไม่ดีแต่สิ่งที่สำคัญเมื่อเขามีพระเจ้า เขาจะเป็นคนดีที่ดีได้แน่นอนค่ะ อยากให้หนุนใจให้ทุกท่านได้ลองเปิดใจเรื่องราวของพระเจ้าแล้วลองอธิษฐานกับพระเจ้าดูนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ
แค่เพียงหลับตา และคุกเข่าลง พระองค์ได้ยินทุกคำที่ฝากไว้